ร็อกตัวพ่อ ขอเปลี่ยนแนว
โอ้ยใครนิมนต์หลวงพ่อมาเนี่ย
ตกใจนึกว่าพระออกเหล็ก
คุณแกล้งผมก่อนนะฮะ
sound engineer ไงเนี่ย
อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวครั้งก่อน
ไม่ใช่ผมอะพี่แล้วแหละ
งานนี้ไม่ขายเสียงขอขายขำวันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 15 ลั่นแน่นอน
สุขสมหวัง ปวดร้าวปอนเป้ พบกันเอา มีบัตรวันธรรมดาปกติไหมเนี่ยไอ้น้องมึงแกล้งเนี่ย
คนนี้ครับ engineer
มึงแกล้งใช่ไหม
ครับ
ครับ
ครับ